แค่พักจิต หลับตานั่งกรรมฐาน ลืมตามาอีกครั้งมืดซะแล้ว ที่นี่มืดสนิท เงียบ และสงบ มันวังเวงสำหรับคนกลัวผี เพราะมันมีแต่ป่าและเขาท่ามกลางเขื่อนใหญ่ วันนี้ข้าจะอธิบายเรื่องการทำสมาธิกันสักเล็กน้อย การทำสมาธินี้ เรามุ่งกันแต่ทางอานาปาน คือทางลมหายใจ ที่จริงการทำสมาธินี้มันมีหลากหลาย การนิ่งก็เป็นสมาธิ การเคลื่อนไหวก็เป็นสมาธิ สมาธิมันเกิดที่ใจนู่น ไม่ได้เกิดที่กาย กายเรามันไม่รู้ไม่ชี้อะไร เพียงแต่เราเข้าไม่ถึงความเป็นจริงแห่งกายเท่านั้นเอง การพูด การคุย การทำงาน หรือจะทำอะไร ล้วนแล้วแต่เป็นสมาธิได้ทั้งนั้น สมาธิคือการจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ด้วยความตั้งมั่นของสติที่ไม่ตกออกไปจากสิ่งที่จดจ่อ แต่สมาธิอย่างอื่น เรากลับไม่เรียกว่าสมาธิ เรากลับนำความมุ่งหมายแห่งสมาธิ มาใช้กับการปฏิบัติทางอารมณ์สงบ คือความเฉยนิ่ง ตั้งท่านั่งนิ่งๆ ความเฉยนิ่งอยู่นานๆ มันจะเกิดประโยชน์อันใดกับเรา เรายังไม่รู้เลย เขาบอกว่าให้เรานั่งสมาธิ เราต่างก็พากันนั่งกัน เราไม่รู้ว่านั่งเพื่ออะไร เขาบอกว่านั่งไป จะรู้อะไรเอง เมื่อโลกเขาว่า และเราก็ว่า การนั่งทำสมาธิก็เลยเกิด ทีนี้เมื่อมันเกิด มันก็เกิดปัญหากับผู้ฝึกทำอีก เพราะมันเป็นเรื่องจิตล้วนๆ เรามันไม่เคยเจอและไม่เคยชิน เมื่อเจออะไรแปลกๆเข้า ก็ทำอะไรไม่ถูก จิตที่ปรุงแต่งทางมโนจิตนี้เป็นเรื่องแปลกสำหรับเรา เวลามันเกิดมาแล้ว หากขาดผู้ชี้แนะ มันก็จะไปกันไม่ได้ บางคนฟุ้งจนบ้าไปเลยก็มี ท่านถึงให้เราคอยมีพี่เลี้ยงหรือครูบาอาจารย์คอยชี้แนะ การทำสมาธิมันก็มีผลอีกอย่างหนึ่ง ดำเนินไปอีกทางหนึ่ง มันต่างผลกับการปฏิบัติเพื่อการบรรลุมรรคผล แต่มันเอื้อซึ่งกันและกัน การทำสมาธิจิตในความหมายที่เราต้องการ มันมีอยู่สองแบบคือ แบบเพ่ง และแบบพิจารณา ในกรรมฐานทั้ง 40 กอง แบ่งเป็นแบบเพ่ง คือกสิณซะ 11 กอง ที่เหลืออีก 29 กอง เป็นการพิจารณาล้วนๆ อานาปานที่เราจะกล่าวถึงนี้ก็เป็นแบบเพ่ง คือเป็นกสิณตัวหนึ่ง กล่าวถึงการเพ่ง เราใช้ใจเพ่ง จะเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวหรืออยู่นิ่งๆ ก็เรียกว่าใช้ใจเพ่ง ในที่นี้เราจะกล่าวถึงการเพ่งลมหายใจ การเพ่งลมหายใจเป็นการทำสมาธิที่ยากที่สุดของสมาธิทุกๆกองต้องอาศัยกำลังจิตที่ตั้งมั่นและฝึกฝนกันยาวนานจึงจะเข้าสู่ปฐมฌานได้ท่านจึงเลี่ยงออกมาใช้คำบริกรรมแทนอย่างเช่นเพ่งประคองพุทโธสัมมาพระอรหังหรืออะไรก็ได้ที่เราชอบได้ทั้งนั้นมันเป็นแค่คำบริกรรมเพื่อรวมจิตเป็นที่ตั้งและเป็นหลักให้กับจิตได้มีที่ยึดเหนี่ยว ตัวที่ตั้งขึ้นมาเรียกว่าวิตกการเอาใจเข้าไปประคองตัววิตกท่านเรียกว่าวิจารวิจารคือการประคองคำวิตกที่เราตั้งขึ้นมาไว้อย่าให้หลุดออกไป หน้าที่ของผู้ทำการฝึกสมาธิจิตมีเพียงแค่นี้ตั้งวิตกและประคองไว้นี่เรียกว่าวิจารหากมันเผลอมันหลุดจากวิตกก็ต้องยกกลับขึ้นมาประคองใหม่ทำอยู่เช่นนี้ให้ใจมันชินแต่มันชินตอนไหนนี่ไม่รู้เพราะแต่ละคนมันมีกำลังใจไม่เท่ากันหากตั้งวิตกแล้วประคองไม่อยู่มันไหลหลุดเรื่อยเราก็ต้องขยายพื้นที่ให้กับจิตมันให้ทิ้งคำบริกรรมแล้วไปเพ่งกายแทนขยายอาณาเขตตั้งมั่นออกไปเป็นรูปกายเราทำความรู้สึกว่านี่หัวไหล่นี่นิ้วนี่ฝ่าเท้านี่หน้าแข้งนี่แหละให้มันวิ่งวุ่นวายอยู่ในกายเราทำความรู้สึกไล่ไปเรื่อยๆเมื่อสติคมชัดดีแล้วค่อยเลื่อนมามีสติประคองแค่คำบริกรรมอย่างเดียวต่อ หากฟุ้งอีกจิตมันหนีไปปรุงนั่นปรุงนี่อีกเราก็ขยายกลับมาที่กายอีกหากเราขยายกลับมาที่กายแล้วมันยังฟุ้งอีกเอามันไม่อยู่ก็ให้ขยายพื้นที่ให้มันกว้างๆออกไปอีกเอาห้องหรือสถานที่ที่เรานั่งฝึกนั่นแหละให้ใจเพ่งไปรอบๆว่าประตูอยู่ตรงนั้นนี่หน้าต่างตรงนั้นแอร์ตรงนู้นอีแก่อะไรอย่างนี้และตัวเรานั่งตรงนี้หากจิตยังฟุ้งอีกก็ขยายออกไปยังสถานที่รอบๆที่เราฝึกอยู่ ให้เพ่งไปว่าตรงนั้นเป็นอะไรตรงนี้เป็นอะไรหากยังฟุ้งอีกเลิกไปนอนหรือไปทำอะไรหนุกๆดีกว่าไม่มีประโยชน์ที่จะไปฝืนทำเพราะมันจะติดเป็นนิสัยจิตนั่งแล้วฟุ้งเรื่อยมันจะเคยชินหากขยายเขตออกไปแล้วเราประคองอยู่เราก็ค่อยๆหดกลับเข้ามาเรื่อยๆจนมาอยู่กับกายและคำบริกรรมที่เราตั้งขึ้น ที่สุดหากประคองได้สงบดีแล้วอาการแห่งจิตมันจะปรุงกายภายในมันจะไม่ส่งออกนอกท่านเรียกว่าเกิดอาการปิติบางท่านจะรู้สึกขนลุกขนพองบางท่านอาจรู้สึกตัวใหญ่ตัวโต บางท่านก็เหมือนตัวเองหมุนติ้วติ้วติ้วบางท่านก็น้ำตาไหล บ้างก็เหมือนตัวลอยบ้างก็ร่างแฟบมันจะมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นกับใจเรานี่เป็นอาการของจิตท่านเรียกว่าอาการปิติหากเราวางเฉยเสียได้อาการเหล่านี้จะค่อยๆทุเลาเบาบางจางคลายลงมา จนถึงที่สุดใจมันจะผ่อนสบายสบายใจมันจะตัดอาการแห่งความรำคาญทั้งหลายที่มาผัสสะกับกาย ใจมันวางหมดอย่างนี้เรียกว่าสุขสุขมันอาศัยปิติเกิดปิติอาศัยวิจารเกิดวิจารอาศัยวิตกเกิดนี่มันอาศัยกันมาอย่างนี้เมื่อใจไม่รำคาญกับสิ่งรอบด้านมันเสวยอารมณ์เดียวโดยสติอยู่เช่นนั้นนี่ท่านเรียกว่าปฐมฌานมันมีสติรู้อาการต่างๆทั้งวิตกทั้งวิจารทั้งปิติทั้งสุขและความไม่รำคาญใดๆที่กายมันผัสสะลมหายใจจะละเอียดขึ้นคำบริกรรมจะหายไป เหลือแต่ลมหายใจที่ละเอียดที่จริงแล้วมันหยุดคำบริกรรมเพราะจิตมันหดเข้ามาคำบริกรรมมันเป็นส่วนที่หยาบไปซะแล้วใจมันจะไม่ไปประคองคำบริกรรมและลมหายใจแต่ใจมันไปเพ่งอาการแห่งจิตแทนซึ่งมันก่อเหตุปรุงรุนแรงมากขึ้นนั่นก็คือปิติปิติตัวนี้มันก็เป็นปิติในปฐมฌานนั่นแหละเพียงแต่จิตมันหดเข้ามาใจมันทิ้งวิตกวิจารไป กลับมาเพ่งประคองปิติแทนอาการเช่นนี้ท่านแยกไว้ว่าเป็นฌานสองหรือทุติยฌานใจมันจะตัดผัสสะภายนอกได้มากขึ้นหูจะได้ยินอะไรแบบไกลๆแผ่วๆและไม่รำคาญ ใจจะเพ่งไปที่อาการแห่งจิตที่ปรุงขึ้นมาแต่เพียงอย่างเดียว มีความสงบและสุขเกิดในปิติด้วยสติที่เป็นอารมณ์เดียว อาการแห่งการโยกคลอนน้ำตาไหลตัวหมุนขนลุกขนพองตัวโตขยายใหญ่ร่างกายลอยหรืออะไรต่อมีอะไร จะเด่นชัดขึ้นด้วยใจที่เพ่งโดยไม่มีวิตกวิจารเข้าไปกวน นี่ฌานสองสติรู้ชัดแห่งอาการปิติสุขอุเบกขาเป็นอารมณ์เดียวฌานนี้มีปิติสุขและเอกคตารมณ์เป็นเครื่องอยู่ สภาวะทางกายจะค่อยสงบระงับไป เวทนาต่างๆที่เกิดขึ้นกับกายแทบไม่มีที่มีก็เป็นเวทนาทางความรู้สึกแต่หากมีสติตั้งมั่นไม่หวั่นไหวกับความรู้สึกที่จิตปรุงขึ้นมาตามอาการที่กล่าวมาแต่ต้น อาการต่างๆเหล่านี้จะค่อยๆทุเลาเบาบางจางคลายไป เกิดสภาวะสุขขึ้นมาแทนสุขนี้ไม่ใช่สุขเวทนาไม่ใช่สุขอย่างความหมายที่เราเข้าใจ มันอิ่มเอิบซึมกระซาบท่วมท้นปราศจากปิติสุขนี้ซ่อนตัวอยู่ในปิติถึงขั้นนี้จิตมันหดตัวเข้ามาปิติมันเป็นของหยาบไปแล้วใจมันไม่ไปเพ่งกับอาการแห่งปิติแล้วใจมันมาเพ่งความสงบอย่างอิ่มเอิบแทนเสียงและความรู้สึกภายนอกแทบจะไม่ได้ยินแขนขาลำตัวรู้สึกเหมือนมันเบาบางแทบหายไป ลมหายใจนี่จับไม่ได้ อาการทั้งหลาย ผู้ที่เข้าถึงมันจะไม่สงสัยอะไรทั้งนั้น มันมีสติหล่อเลี้ยงอาการอยู่ มันรู้ตัวอยู่ทุกสภาวะ เพียงแต่กายหายไป แขนขาหายไป ลมหายใจหายไป สภาวะทางกายแทบจับความรู้สึกไม่ได้ แต่หากจิตใจไม่มั่นคง สติสะทกสะท้านกับอาการที่เกิด จิตก็จะขยายตัวกลับไปที่ปิติ น้ำหูน้ำตาไหลออกมาได้อีก หากขยายเร็ว คำบริกรรมที่ตั้งไว้ก็โผล่ ใจก็จะมาอยู่ที่คำบริกรรมอีก หากเกิดการฟุ้งในฌานที่ปรากฏ คำบริกรรมก็หลุดอีก นี่แหละ จิตมันคืนตัว มันจะคืนตัวไวมาก เราก็ต้องตั้งเข้าไปใหม่ให้ชำนาญ จิตที่หดตัวละเอียดถึงขั้นสุข เป็นระดับขั้นที่พระอริยเจ้าสรรเสริญ เพราะกระทำได้ยากยิ่ง ต้องตั้งมั่นและมีการอบรมจิตที่ยาวนาน ผ่านประสบการณ์ทางปิติอย่างหมดจด การผ่านปิติใช่จะเป็นของง่าย เพราะใจเราไม่เคยเจออาการแห่งจิตที่มันปรุง สัญญามันไม่เคยมีการบันทึก มันต้องอาศัยการบ่มเพาะจนใจมันวาง ว่าอาการเหล่านี้เป็นธรรมดาของอาการทางจิตที่มันปรุง เหมือนเรากลัวผี ทั้งที่ยังไม่เคยเห็นผี แต่เราก็กลัว การกลัวมันเป็นโปรแกรมจิตที่รักษารูป เราจะห้ามไม่ให้กลัวไม่ได้ มันเป็นอาการธรรมดาของจิตที่มีโปรแกรมรักษารูปที่มันอาศัย แต่เรามักเข้าใจว่าเรากลัวหรือไม่กลัว เราเอาอาการแห่งจิตมาเป็นเจ้าของ ทีนี้เมื่ออาการทางจิตที่มันปรุงขึ้นมาภายใน ใจมันไม่เคยรับรู้ การผลักไสอาการที่เป็นก็เลยมี นักปฏิบัติต้องมีผู้ชี้ และต้องตั้งมั่นมากๆ สร้างความเคยชินให้กับใจตัวเอง วิธีง่ายๆได้ผลไวก็คือ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตายเป็นตาย หากกำลังใจได้อย่างนี้ ใช้เวลาไม่นาน ไม่เกิน7 วัน หากจิตก้าวล่วงมาถึงปิติแล้ว จิตที่มันหดตัวเข้ามาเรื่อยๆ จนปิติกลายเป็นของหยาบ ใจมันจะไปเพ่งความสงบที่อิ่มเอิบแทน ตรงจุดนี้ท่านเรียกว่าตติยฌาน หรือฌานสาม อันเป็นฌานแห่งอนาคามีนิยม เพราะมันสงบ สุข และละทิ้งเวทนาหยาบทั้งหมด ความอิ่มเอิบและปลอดจากสภาวะทั้งปวง มีสุขอุเบกขาและสติตั้งอยู่เป็นอารมณ์ ทำให้นักปฏิบัติติดสุขในฌาน จิตไม่ก้าวไปสู่ความละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกหากไม่มีผู้ชี้ที่จิตละเอียดกว่า ท่านมักจะกล่าวเรียกว่าติดสุข ที่ติดมักจะติดกันอยู่ตรงนี้ แต่พวกเราไม่ต้องห่วง นักปฏิบัติพันคน จึงจะมีสักคนที่มีจิตก้าวเข้ามาถึงระดับตรงนี้ เราไม่ต้องไปเดือดร้อน แต่นักปฏิบัติที่ตั้งมั่น ละอาการแห่งความสงบอิ่มเอิบไร้ตัวตนเหล่านี้ไปได้ อุเบกขาแห่งฌานจะแทรกขึ้นมาปรากฏ เพราะอุเบกขานี้มันซ่อนอยู่ในสุข จิตขั้นนี้จะหดบีบลงมาเหลือแค่สติที่ลอยเด่นท่ามกลางจักรวาลเลยทีเดียว สติสภาวะนี้ อีกนัยยะหนึ่ง เหมือนเกาะโดดเดี่ยวตั้งลอยเด่นอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร มันลอยเด่นสง่า วางตัวเป็นอุเบกขา ไร้กาย ไร้เสียง ไร้ทุกอย่างแห่งรูปนาม ไร้การปรุง ไร้ผัสสะ ไร้เวทนาเศร้าหมองแห่งใจ มีแค่สติลอยเด่นเป็นอุเบกขาอยู่ตัวเดียว นี่เป็นที่สุดแห่งรูป ท่านเรียกว่าจตุตยฌาน หรือภูมิกำลังแห่งฌานสี่ ผู้ที่เข้าถึงภูมิจิตขั้นนี้ หากจิตถอนออกมาจนรู้ตัวทั่วพร้อม แล้วอธิษฐานจิตเพื่อเข้าไปดูรู้เห็นอดีตชาติของตัวเอง จะกระทำได้ง่าย เมื่อจิตถอนออกมาแล้วโยนิโสเข้าไป จิตที่มีความชำนาญ มันจะใช้เวลาแค่ลัดนิ้วเดียว จิตก็จะกลับไปสู่ภูมิที่มันเป็น คือสติที่วางอุเบกขา เมื่อจิตถอนขยายตัวกลับมา อยู่ในขั้นอุปจารสมาธิ สิ่งต่างๆที่เราโยนิโส ก็จะปรากฏออกมาทางมโนจิต ท่านเรียกว่าบุพเพนิวาสา เป็นวิชาหนึ่งของหลักสูตรวิชาสามของพุทธศาสนา เราสามารถย้อนดูอดีตชาติได้ลึก และมากชาติ เท่าที่กำลังแห่งจิตจะมี ซึ่งรายละเอียดก็ต้องอธิบายกันอีก เพราะบางทีระลึกได้หน่อยเดียว ทุกอย่างก็เบลอหายหมดแล้ว ก็ต้องกลับไปสร้างขุมกำลังในฌานสี่ใหม่ ให้มีกำลังตั้งมั่นและชำนาญเยอะๆ การระลึกชาติโดยวิธีแห่งฌานนี้ พวกนอกศาสนาก็ทำกันได้เหมือนเหมือนกัน ไม่ใช่เฉพาะแค่ทางพุทธเท่านั้น ทำกันได้ทุกคน แต่ต้องมีความชำนาญแห่งจิตสูง ที่ท่านเรียกว่าวสี แต่ทางพุทธถือเป็นหลักสูตรวิชาสาม เพราะจิตเข้าไปถึงความสิ้นสุด แห่งการตัดของกิเลสด้วยปัญญาได้หากมีผู้ชี้ วิชาที่สองคือเจโตปริยญาณ คือระลึกได้ถึงภูมิการเกิดดับของเหล่าสัตว์อื่นที่ไม่ใช่เรา เมื่อสองวิชานี้เกิด ผู้มีปัญญานำเข้ามาน้อมเป็นวิปัสสนา เห็นความเป็นจริงแห่งการเกิดดับ ว่ามันทุกอย่างไร ของอดีตที่เป็นตัวเราและของเหล่าสัตว์อื่นเป็นไม่ต่างกับเรา ใจก็จะเกิดกลัววัฏฏะ กลัวการเกิด เห็นความซ้ำซากแห่งความเกิดดับตรงตามความเป็นจริง จิตก็จะเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่าย ใจก็จะคลายความกำหนัดยินดีในการเกิด ความทะยานอยากทั้งหลายก็เบาบางไป ใจก็เข้าถึงความหลุดพ้น เรียกว่าวิมุตติญาณ เข้าถึงการสิ้นสุดแห่งกิเลสทั้งหลาย การกลับมาเกิดกำเนิดเป็นรูปก็จะไม่มี นี่คือผลจากการเจริญสมาธิจิตทางด้านอานาปานก้าวข้ามไปสู่ความหลุดพ้นได้เช่นนี้ ท่านเรียกว่าวิชาสาม หรือเตวิชโช พระบรมครูของเรา พระพุทธองค์เจ้า ก็สำเร็จพระโพธิญาณด้วยวิชาสาม พระธรรมเทศนาโดย พระอาจารย์ธรรมกบุญญพลัง พุทธอุทยานบุญญพลัง